สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้เราจะพามาชมวิวแม่น้ำโขงนะครับผมที่เขมราฐนะครับว่าจะสวย เหมือนที่อื่นหรือเปล่านะครับ วันนี้สภาพอากาศลมค่อนข้างแรงนะครับ นี่ก็จะเป็นวิวนะครับ นำมาฝากเพื่อนๆได้รับชมกัน ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับที่ เพื่อนๆนะครับ ควรมีโอกาสได้มาเที่ยวกันนะครับ พอดีผมมาทำงานด้วยก็ ถือโอกาสแวะมาเที่ยวชมกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวจะส่งไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากครับ